สวัสดีค่ะมโนค่ะ
สวัสดีครับ ละพีครับ
วันนี้เราอยู่กับคีย์บอร์ดอย่างนี้ เรามาทำอะไรกันคะพี่
คีย์บอร์ดนี้ วันนี้นะครับเราจะมาสอนเพลงโต๊ะริมมือใหม่ก็เล่นได้ครับ
ก็คือ basic เลยง่ายๆเลย
ก็ไม่เชิง basic ขนาดนั้นก็ มันก็จะเป็นแบบ feel แบบก็ต้องใช้การฝึกระดับหนึ่งแต่ว่าการฝึกเนี่ยก็จะส่งผลให้เราในอนาคต จะต่อยอดไปเพลงอื่นๆได้
เรามาพูดถึงเพลงโต๊ะริมกันก่อนดีกว่า เพลงโต๊ะริมเนี่ยตอนเขาออกอ่ะค่อนข้างดังเลย
ได้ครับ ใช่มันดัง
ไปไหนก็จะมาทำให้ละลายตลอดเลย
ไม่ใช่แค่ตอนไหนตอนนี้ก็ยังดังอยู่เหมือนเดิมตอนนี้ก็ยังดังอยู่เลย
ซึ่ง เพลงนี้ประกอบไปด้วยโปรดิวเซอร์3ท่าน ก็จะมีกันทเพชร
ไม่รู้เลย อ่า
ยอยียี แล้วก็คุณโบกี้ไลออนด้วย
อืม อ๋อรู้สึกว่าจะเป็นพี่โบกี้นี่จะเป็นตัวคนแต่งเลย
ซึ่ง ใช่ ซึ่งก็เป็นตัวตึงของวงการทั้งนั้นเลยเนาะ ฉะนั้นเพลงนี้ก็จะแบบเกี่ยวกับแอบรัก
ใช่ครับ
แล้วก็แบบว่ารักซ้ำแล้วซ้ำเล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อ
move on ไม่ได้สักทีอะไรอย่างงี้
เข้าใจแล้ว
ซึ่งในการเล่นคีย์บอร์ดเพลงนี้เนี่ย พี่ละพีคิดว่ามันมีเทคนิคหรือความยากง่ายยังไงบ้าง
อ่า เพลงนี้ครับก็จะไม่ได้ยากมากครับแต่ก็ไม่ได้ง่ายขนาดที่ แบบจะมาเล่นได้เลยก็คือต้องใช้เวลาฝึกแล้วก็ ฝึกง่ายครับ ฝึกแต่ไม่ได้หมายว่าเพลงง่ายนะฝึกง่ายใช้เวลากับมันแล้วก็เล่นได้เพราะว่าเพลงเนี้ยมันง่ายตรงที่ว่าเราทุกคนอ่ะผมว่าเชื่อว่าทุกคนนะร้องได้อยู่แล้วพอเราร้องเพลงได้เนี่ย เราก็จะเหมือนกับแบบเมโลดี้มันจะอยู่ในหัวอยู่แล้วอ่ะ อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่มันก็แบบฝึกได้ไม่ยากเนาะโอเค
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปฟังกันดีกว่าว่ามันเล่นกันยังไง ไปค่ะ
อ่า ฟังจบไปแล้วนะครับสำหรับเมื่อกี้นี้เล่นไปเขาเรียกว่าครึ่งเพลงแล้วกัน แล้วก็คราวนี้เราจะมาเจาะลึกข้างในกันนะครับว่าเล่นอะไรไปบ้างนะ โอเคคราวนี้เรามาดูข้างในกันครับว่า ทำอะไรกับมันไปบ้างหรือว่าเล่นอะไรไปบ้างนะครับคราวนี้การเล่นเนี่ย เพลงนี้ครับ มันจะอยู่ในคีย์ A major นะครับ A major ก็ประกอบด้วยโน้ตอยู่7ตัวนะครับก็จะมีโน้ตตัวลา ที โด sharp เร มี ฟา sharp แล้วก็ซอน sharp ครับเนี่ยจะติดอยู่3 sharp นะครับ เมโลดี้เนี่ยสำหรับ intro ก่อนเลยนะ intro จะเป็น ลาทีโดเลโดที ลาซอนลามีฟาทีลา แล้วก็เลโดลาฟา มีฟาเลเลโดลา มานี้ครับ แล้วก็ ลองเล่นต่อกันนะครับมันจะเป็นลาทีโดเลโดทีลาซอนลามีฟาทีลา เลโดลาฟา มีฟาเลเลโด ลา สำหรับใครที่ฝึกนะครับก็ถ้าจะให้ดีนะครับก็ฝึกจากมือเดียวก่อนนะครับจากมือหนึ่งมือฝึกหนึ่งมือคล่องนะครับแล้วก็ไปบวกกับอีกมือหนึ่งซึ่งคราวนี้อีกมือหนึ่งเล่นยังไงมือซ้ายคราวนี้มือซ้ายจะจับเป็นคอร์ดนะครับคอร์ดเพลงนี้เนี่ย ก็จะคอร์ดก็จะไม่เยอะครับเพลงนี้เนี่ยคอร์ดแรกจะเป็นคอร์ด D major 7 นะครับคอร์ด D major 7 ถึงจะจับคอร์ด D major 7 แต่เพลงนี้ก็คืออยู่ในคีย์ A นะก็คือมันจะเป็น feel คล้ายๆเพลงหยุดนะครับที่เป็นคีย์ G นะครับแต่ว่าคอร์ดแรกก็เป็นคอร์ด C นะคราวนี้เราเข้าใจ ว่ามันคือคีย์ A นะครับคีย์ A แต่คอร์ดแรกขึ้นด้วยคอร์ด D major 7 นะก็จะเป็นคอร์ดแรกจะเป็น D major 7 ครับ คอร์ดที่ 2 จะเป็นคอร์ด D minor นะ แต่ว่าจะเพิ่มอีกตัวหนึ่งมาก็คือเพิ่มตัว 6 ก็คือตัว 6 นะครับก็จะเป็น D minor 6 นะครับจะเป็นอย่างนี้ เราเล่นอย่างนี้นะ คอร์ดที่ 3 ครับคอร์ด C minor 7 ครับ จับอย่างนี้นะครับโดมีซอนทีนะครับ คอร์ดที่ 4 ครับจะเป็นคอร์ด F sharp minor 7 ครับ ฟาลาโด sharp นะครับแล้วก็ตัวมีนะครับ แล้วก็คอร์ดที่ 5 จะเป็นคอร์ด B minor 7 ครับ จริงๆตัวเลเนี่ยไม่ต้องกดก็ได้นะครับยังไงเราก็ฟังเป็น minor อยู่แล้วนะครับเพราะว่าจะให้โทนมันจะได้ไม่กัดกันด้วยครับมันจะได้เป็นโทนที่ไพเราะขึ้นจะเป็น มันจะดูฟังเป็นคอร์ดที่มันไม่กวนกันมากขึ้นนะครับ คอร์ดสุดท้ายนะครับของ intro ก็จะเป็นคอร์ด E ครับคอร์ด E ตรงๆเลย E major นะ มันจะมีคอร์ดประมาณนี้นะครับถ้าเล่นรวมกันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ตึง ตึงตึง ตึง สี่ ประมาณนี้ครับคราวนี้ครับพอได้ตรงนี้เนี่ยเราเอา2มือเนี่ยที่เราฝึกต้องฝึกให้ชำนาญประมาณนึงก่อนนะครับแล้วก็เอามารวมกันตอนรวมกันเนี่ยมันอาจจะต้องแบบ ใช้การแยกประสาทนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะคล่องเองนะครับจะเป็นประมาณนี้ครับ ช้าๆก่อนนะครับช้าๆก่อน ประมาณนี้ครับก็จะได้ประมาณนี้แล้วก็เราจะเล่นให้เร็วขึ้นแล้วก็ฝึกให้มันเร็วขึ้นเร็วขึ้นจนเท่ากับเพลงอะไรประมาณนี้ครับฝึกให้เรารู้สึกว่าคุ้นชินกับมัน ก็ถ้าเร็วแล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับ ได้ประมาณนี้แล้วส่วนโน้ตที่แบบว่าปึ๊บปึ๊บ อะไรเนี้ยโน้ตที่มันเป็นที่ผมเล่นแบบใกล้ๆกันอย่างเงี้ยก็คือมันเล่น feel คล้ายๆกับเหมือนเราร้องเพลงครับก็คือเล่นแบบมันไม่มีถูกไม่มีผิด 100% ครับอยู่ที่เราเล่นแล้ว เราเล่นออกมาให้มันเป็น character ของเรานะครับสุดท้ายแล้ว ลองฝึกให้มันเป็น character ของเราก็ได้นะครับคราวนี้ท่อนต่อไปก็คือท่อน A นะครับหรือว่าท่อน verse 1นะครับ แค่ผ่านมานะผมอาจจะลองเพี้ยนนิดนึงนะ ไหนๆท่อนต่อไปมันคล้ายเดิมนะครับมันคล้ายเดิมก็คือคอร์ดมันจะคล้ายๆกับอันเดิมเลยเดี๋ยวเรามารู้เรื่องคอร์ดก่อนแล้วกันก่อนที่เราจะไปเมโลดี้นะครับอันนี้ท่อน verse นะครับก็จะเป็นแค่ผ่านมา เพียงสบตา เห็นไหมครับเล่นเหมือนเดิมเลยเล่นเหมือนเดิม4คอร์ดแรกเล่นอย่างเงี้ยอีกหนึ่งรอบ แล้วก็เหมือนว่าใจ ร้อยหลุดไป เห็นไหมครับเล่นเหมือนเดิมเลยแล้วก็เธอฆ่าคนด้วยสายตาเนี่ยก็จะคอร์ดคล้ายๆเดิมนะก็เธอฆ่าคนด้วยสายตา เพียงแค่เธอนั้นมองมา ไม่ใช่คล้ายเดิมเหมือนเดิมเลยเล่นเหมือนเดิม3รอบนะครับ แล้วคราวนี้ตอนท้ายเนี่ยก่อนที่มันจะจบ verse เนี่ย verse 1เนี่ยก็คือจะเป็นคอร์ด2นะครับ ไม่ปลอดภัย นะ ไม่ปลอดภัยก็คือจะเป็นคอร์ดเดิมเลยที่ผมบอกคือ B minor 7 นะครับแต่เราไม่ได้เล่นตัวเลนะหรือตัวที่3นะเราตัดออกนะโอเคเนี่ย แล้วก็เล่นคอร์ด E เหมือนเดิมครับ คราวนี้ เล่นอย่างนี้ครับ1ชุด คอร์ดก็จะเป็นคอร์ดชุดนี้นะแล้วก็มันจะเล่นเหมือนกันเลยใน verse ที่2ก็จะเล่นแบบนี้นะครับงั้นเราฝึกทีเดียวได้2แบบเลยนะงั้นเรามาฝึกมือซ้ายก่อนนะครับจะเป็น รอบหนึ่งผ่านรอบ2 รอบ3ครับ คราวนี้ลองคอร์ด2แล้วคอร์ด5เล่นเหมือนเดิมเลยครับเล่นเหมือนเดิมเลย แล้วรอบ2ก็เล่นเหมือนแบบนี้เลยนะคราวนี้เราจะมารู้เมโลดี้กันเมโลดี้ก็เล่นประมาณนี้นะครับก็เป็น โดลาที โดลาที ซึ่งโน้ตพวกนี้เนี่ยครับก็คือไม่จำเป็นต้องเล่นตามผม 100% นะแต่ว่าถ้าเกิดมือซ้ายเนี่ยเล่นได้เลยครับตาม 100% แต่มือขวาเนี่ยคือโน้ตพวกนี้เราสามารถ ร้องตามแล้วก็แบบเป็นโน้ตที่ผมบอกโน้ตมันมีอยู่7ตัวนี่แหละในที่ผมบอกตั้งแต่ตอนแรกใน A major scale นะเราสามารถไปฝึกแกะเองก็ได้ใช้หูเองก็ได้ใช้โน้ตที่ตัวเอง แกะออกมาแล้วก็มาใช้กับในคอร์ดเนี้ยมันก็จะได้ feel แบบเป็น character ของตัวเองเหมือนกันนะครับ จะเป็นแค่ผ่านมา เพียงสบตา นะครับเหมือนว่าใจ ลอยหลุดไป มันจะเล่นเหมือนเดิมเลย4รอบแล้วก็คราวนี้อันต่อไปจะเป็น เธอฆ่าคนด้วยสายตาเพียงแค่เธอนั้นมองมาไม่ปลอดภัย อันนี้จะเล่นได้หรือไม่เล่นก็ได้แล้วแต่เรานะครับ โน้ตอันนี้นะครับใช้เหมือนกันทั้ง2รอบเลยนะเหมือนกับคอร์ดเมื่อกี้เลยครับเราฝึกครั้งเดียวฝึกแล้วได้ใช้2รอบเลย เล่นช้าๆนะครับ โดเลโดเลโดโด โดเลโดเลโดโด โดโด ก็จะจบนะครับถ้าเล่นเร็วขึ้นน้องๆหนูๆอาจจะฝึกให้มันเร็วขึ้นนะครับก็คือแบบเราก็ต้องค่อยๆค่อยๆไปเรื่อยๆนะเริ่มจากช้าช้าช้าขยับขึ้นไปเร็วขึ้นนะพอเร็วมันจะเป็นแบบนี้ครับ คราวนี้พอมือขวาเราคล่องนะครับเหมือนเดิมนะครับเอาไปใช้กับมือซ้ายเริ่มจากช้านะแล้วก็ขยับเร็วขึ้นไปเรื่อยๆจนความเร็วรู้สึกว่ามันเร็วเท่าเพลงแล้วหรือลองเปิดเพลงแล้วก็ลองเล่นตามอะไรอย่างเงี้ยนั่นก็คือจะแบบได้แล้วครับ เรามองดูนะครับเล่นช้าๆให้ดูนะเล่นท่อน verse นะครับเล่นท่อน verse แต่ว่าสอน1รอบเนี่ย เราเล่น2รอบเลยนะ สอน1รอบแล้วเราก็เล่นซ้ำเหมือนเดิมครับเป็น2รอบนะเรามาดูกันนะครับ ประมาณนี้ครับ เมื่อกี้นี้ผมอาจจะเล่นมีผิดพลาดเล็กน้อย ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติครับ ฝึกมันต้องมีผิดพลาดอยู่แล้วนะครับถ้าผิดพลาดเนี่ยแล้วก็ฝึกไปเรื่อยจนเราชำนาญนะ ท่อนต่อไปครับจะเป็นท่อน P hook นะครับ ท่อน P hook เนี่ยก็จะประกอบด้วยคอร์ดนี่ก็จะเปลี่ยนแล้วนะเรามาเริ่มจากคอร์ดก่อนแล้วกัน เริ่มมือซ้ายก่อนแล้วกัน คอร์ดเนี่ยก็จะไม่ใช่คอร์ดที่เป็นคอร์ดเริ่มจากคอร์ด D แล้วนะครับ จะเป็นคอร์ด B minor นะครับ ที่เราตัดตัวนี้ไปนะครับ หรือว่าคอร์ด B minor นั่นเองนะครับ ที่เราตัดตัวนี้ไปนะ แล้วจะประกอบด้วย 4 คอร์ดนะครับ 4 คอร์ดใหญ่ๆนะ ก็คือจะเป็นคอร์ด B minor ครับ B minor 7 นะ เพราะว่าเล่นตัวลาด้วยนะครับ ก็เป็น แค่อยากจะรู้จัก คอร์ดที่ 2 ครับก็จะเป็นคอร์ด C sharp minor 7 นะครับ คอร์ดต่อไปก็จะเป็นคอร์ด D major 7 นะครับเธอนั้นน่ารักซาแก่ใจ ตอนคำว่าใจเนี่ยก็คือ ลงคอร์ด 5 นะครับก็คือคอร์ด E นะครับ ก็จะมีแค่ 4 คอร์ดนะครับ สำหรับใครที่ advance นะครับ สามารถเพิ่มเป็น 5 คอร์ดได้นะครับ ก็จะมีคอร์ดที่มันเพิ่มเป็นตัวนี้ ก็จะเป็นD sharp diminished นะครับตอนนี้เล่นตอนไหนเดี๋ยวเรามาดู อยากจะรู้จัก ก็เธอนั้นน่ารักสัสแก่ใจ อาจจะยากนิดนึงแต่ว่าฝึกนิดนึงก็ได้นะครับ มันจะมี 2 แบบทั้งเล่นได้หมดเลยนะ ทั้ง 2 แบบไม่ว่าจะแบบไหนมันก็ไม่ได้ผิดหรือถูก 100% นะครับ โอเค คราวนี้มือขวาครับ มือขวาจะเปลี่ยนโน้ตเริ่มนะครับ จะเป็นโน้ตฟา sharp นะ ซึ่งโน้ตที่ผมเล่นก็คือเมโลดี้ร้องในเพลงเลยนะครับที่เขาร้องแบบไหนแล้วก็คือเล่นโน้ตตามนั้น ซึ่งมันอาจจะไม่ถูก 100% นะ อันนี้บอกไว้ก่อนก็จะเป็น ฟาลาทีโดลา ฟาลาทีโดโด เลโดลาที พอเลยก็เป็น ตาดาทีโดดา ตาดาทีโดโด เลโดลาที พอมือขวาคล่องแล้วมือซ้ายคล่องแล้วเหมือนเดิมครับมันจะเป็นภาพนี้ครับ จะเป็นแบบนี้ครับท่อนฮุกคราวนี้เหมือนเดิมครับผมจะสอนมือซ้ายเหมือนเดิมนะก็คือจะเป็นคอร์ดนี้ก็จะเปลี่ยนนิดนึงนะก็คือคอร์ดแรกครับเป็นคอร์ด D major 7 ครับ ให้ละลายแล้วก็เป็นคอร์ด E ครับ แล้วก็เป็นคอร์ด C sharp minor 7 ก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็เป็นคอร์ด F sharp minor 7 ครับ แล้วก็ท่อนอย่าได้คิดที่จะหลีกก็จะเป็นคอร์ด 2 นะครับก็คือคอร์ด B minor 7 แล้วก็เป็นคอร์ด E ครับ โดนสะกด แล้วก็เป็นคอร์ด A ครับ แล้วตรงนี้ก็เล่นเป็น A7 ก็ได้ครับ มันจะค่อยดู เล่นเป็น A7 เนี่ยมันจะดูมีกลิ่นที่แบบว่ากลับไปคอร์ด 4 เหมือนเดิมนะมันจะได้กลิ่นมากกว่า แล้วก็ยังคงมองภาพที่เธอก็เล่นคอร์ดเหมือนเดิมครับ ยังคงมองภาพที่เธอนะครับเป็น D major 7 นะครับแล้วก็เป็นคอร์ด minor 6 เหมือนเดิมครับ ยังคงมองภาพที่เธอ แล้วก็เป็นคอร์ด C sharp minor ครับ ให้ฉันเป็น แล้วคอร์ด E ครับ ประมาณนี้ก็ลองฝึกมือซ้ายจนคล่องนะครับแล้วคราวนี้มาดูมือขวานะครับ แล้วก็จะเป็นโน้ตนะ ก็จะเริ่มจากช้าๆนะครับก็ ชุดนี้เนี่ยอาจจะจำยากนิดนึงนะแต่ว่าถ้าเกิดเราร้องได้เนี่ยเราร้องได้บางโน้ตที่เราผิดเราอาจจะแบบโน้ตไม่ใช่โน้ตนี้อะไรเงี้ยลองแบบคลำๆดูได้นะครับในโน้ตนะเพราะว่าโน้ตแบบมันไม่ได้ถูก 100% นะที่ผมเล่นนะหรือว่าที่น้องๆเล่นหรือใครเล่นก็ไม่มีถูกไม่มีผิด 100% นะครับ พอได้อย่างนี้ครับมือขวาก็เล่นให้เร็วขึ้นนะครับเล่นให้เร็วขึ้นเหมือนเดิมเล่นจะเล่นตามเพลงถ้าแนะนำเลยคือเวลาเล่นเนี่ยพอเล่นแล้วเนี่ยก็คือลองเปิดเพลงไปด้วยแล้วเราเล่นตามเพลงครับซึ่งใน YouTube เนี่ยเขาจะมีให้แบบว่าให้ slow ให้มันช้าลงนะครับเหลือ 0.75 0.5 เลยแล้วให้น้องๆฝึกตามจนน้องๆสามารถเล่นตามเพลงได้ จนคล่องแบบนี้นะครับพอจนคล่องปุ๊บก็เหมือนเดิมครับเอามือขวากับมือซ้ายมาบวกกันนะครับภาพมันจะเป็นอย่างนี้เริ่มจากช้าๆก่อนนะ แล้วก็โน้ตตัวหนึ่ง โน้ตตัวนี้ซึ่งโน้ตตัวนี้ทำไมผมยังไม่กดคอร์ดเพราะว่าเราจะเอา intro นะครับ intro ทั้งก้อนที่เราเล่นตอนแรกเอามาใส่ตอนนี้นะ มันจะเป็น ประมาณนี้ครับ ก็จะจบเพลงพอดีนะครับพอจบเพลงเนี่ยเราก็สามารถไปเล่นกับเพลงได้นะครับ หรือว่าเราจะเล่นเองเล่นให้คุณพ่อคุณแม่ฟังหรือเราจะเล่นแบบเล่นเป็นงานอดิเรกประจำวันนะครับให้เรารู้สึกดีขึ้นเราอาจจะเหนื่อยจากที่ไหนมาฝึกเล่นเพลงนี้นะครับก็ฮีลใจตัวเองได้นะครับ
ก็ได้รับชมกันไปแล้วนะคะสำหรับการสอนเล่นเพลงโต๊ะริม
ครับผม
พี่ระพีคิดว่าเพลงนี้เนี่ยมันสามารถต่อยอดหรือมีเทคนิคอะไรต่อยอดเป็นเพลงอื่นได้ประมาณไหน
โหเยอะเลยครับ
อืม
เทคนิคเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ที่มันจะได้เนี่ยก็คือจะได้การฟังนะครับซึ่ง ที่อย่างที่บอกไปว่าก็คือ ใช้หูก็คือใช้หูฟังแล้วก็ใช้แบบว่าเหมือนเสียงที่มันอยู่ในหัวแล้วเล่นออกมาได้อะมันก็ทำให้เราแบบ
อ่า
เหมือนกับเล่นแล้วมันได้ feel ครับ
อ่า
เล่นแล้วมัน feel แบบประมาณนั้นก็คือจะไม่ได้มีเทคนิคเยอะจะเป็น
ประมาณ
feel มากกว่า
เป็น feel เหมือนแบบที่เราเคยฟังมันประมาณนี้ก็แบบเล่นไปได้เลยอะไรอย่างนี้
อ่า อ่าใช่ อ่าใช่ครับประมาณนั้น
มีคนคอมเมนต์มาว่าเฮ้ยเสียงคีย์บอร์ดเพราะจัง
โอเคครับนะ
ใช้คีย์บอร์ดอะไรคะวันนี้
วันนี้นะครับคีย์บอร์ดนะครับก็คือรุ่น Casio CT S1 ครับ
Casio CT-S1
ใช่ครับตัวนี้นี่เองคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับมี3สีเลย
อืม
ก็จะมีสีแดงที่เราเห็นนะครับแล้วก็มีสีขาวแล้วก็มีสีดำอีก1สี3สีเลือกได้เลย
ทุกคนก็จะได้ยินเสียงไปแล้ว
อ่า
ตามคิวเล่นคิวสอน
แต่เดี๋ยวตัวนี้ไม่ได้มีแค่เสียงเปียโนอย่างเดียวนะมีเสียงอื่นให้เลือกมากมายนะประมาณ64เสียงเลยนะเสียงเนี่ยก็คือไม่ได้มีแค่เสียงนี้ซึ่ง เสียงทั้งหมดเนี่ยเสียงดีหมดเลยใช้ได้ทุกเสียง
อย่างคนที่เขาฝึกเล่นมาก่อนเนี่ยเขาก็อาจจะไม่จำเป็นต้องเล่นแค่เสียงเปียโนอย่างเดียว
ใช่ครับ
เลือกเสียงที่ชอบได้เลย
ใช่ครับ
แล้วก็ฝึกตามคลิปนี้ได้ก็ทำให้เพลงเป็นอีกแนวหนึ่งเป็นอีกมูดหนึ่ง
ใช่เป็นอีก color หนึ่ง
ถ้าเล่นแบบว่าเสียงนุ่มๆหน่อยก็ได้แบบว่าโต๊ะริมนุ่มๆ
ใช่แต่เล่นโน้ตเดิมเลยนะเล่นเหมือนที่สอนไปเลยแต่เล่นในอีกเสียงหนึ่ง
สำหรับใครที่ดูคลิปสอนไปแล้วนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยอยากจะมีคีย์บอร์ดสักตัวที่เอาไว้แบบหัดเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็สามารถไปลองกันได้ที่ Music Arm ทุกสาขาตอนนี้มีทั้งหมด7สาขาแล้ว
อ่า โห 7สาขาแล้วเหรอ
ทั่วกรุงเทพเลย
ใช่ครับ
นะคะหรือว่าถ้าใครไม่สะดวกที่จะไปลองที่ร้านก็สามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ของ Music Arm มี
อ๋อ
Line มี Facebook แล้วก็มีช่องทางการติดตามก็จะเป็น Music Arm Channel YouTube ถ้าใครสนใจเรื่องราวเกี่ยวกับเปียโนหรือคีย์บอร์ดต่างๆเนี่ยก็กด
ครับผม
sub ไว้เลยเรามีคอนเทนต์มาใหม่ๆแน่นอนนะคะสำหรับใครที่อยากให้สอนเพลงไหนก็ลองคอมเมนต์ดูมาได้ก็เดี๋ยวเราจะจัดให้ได้เลยนะพี่ละพี
อ่า subscriber นะ อืม อ่าอาจจะใช้ลองรุ่นอื่นมาสอนบ้างหรืออะไรอย่างนี้
ทุกคนจะได้ยินเสียงคีย์บอร์ดหลายๆตัว
อ่า
โอเคอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้นะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
ครับผม
Music Arms.